สวัสดีจ้า มื้อนี้ MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วเนาะค่ะ ข่าววันที่ สิบหก มีนาคมนะคะ สองห้าหกสาม นะคะ MaeGai ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังในช่อง MaeGai เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณข่าวออนไลน์ที่ส่งข่าวมาบอกนำเนาะจ้า มื้อนี้ข่าวยามมื้อแลงได้หยังเนาะ เป็นจั่งใดผู้โชคดีเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ วันที่สิบหก สำหรับข่าวในมื้อนี้นะจ้าเร่งดันโครงการเพิ่มการผลิตน้ำอุปโภคบริโภคแก้แล้งว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะจ้าเนาะมาเบิ่งว่านโยบายรัฐบาลเพิ่นสิซอยเฮาจั่งใดแหน่เพิ่นสิแก้ปัญหาจั่งใดแหน่มีผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาบ่นะคะ ก้าวหน้าไปจั่งใดแหน่เนาะจ้าเนาะ บิ๊กป้อมนั่งหัวโต๊ะเร่งจัดสรรงบกลางแก้ไขปัญหาภัยแล้งระยะเร่งด่วนเพื่อป้องกันการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค พ่วงโครงการเร่งด่วนเพื่อกักเก็บน้ำในฤดูฝนปี สองห้าหกสาม ให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายนนี้ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ เทิงสิแก้ปัญหาภัยแล้งเทิงสิอ่าเก็บกักน้ำฝนในปีนี้เนาะจ้ะเนาะว่าเพิ่นสิมีแนวทางเป็นจั่งใดแน่นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยเนาะค่ะ วันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกสาม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการการขับเคลื่อนแผนแม่บท การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสาม และการประชุมคณะอนุกรรมการการอำนวยการด้านการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกสาม ณ สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติโดยที่ประชุมคณะอนุกรรมการการขับเคลื่อนแผนแม่บทนี้ มีมติเห็นชอบให้ ในหลักการแผนงานโครงการจากสองหน่วยงานหลักก็ได้แก่นะคะ หนึ่ง โครงการเพื่อการพัฒนาปี สองห้าหกสาม ของการประปาส่วนภูมิภาคเพิ่มเติม ซึ่งมีเป้าหมายเพิ่มประสิทธิภาพของระบบการผลิตและการส่งน้ำการจ่ายน้ำประปาสอดคล้องกับแผน แม่บททรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปีนะคะ ด้านที่หนึ่ง การจัดการอุปโภคบริโภคน้ำ <coughs> รวมหกแห่งได้แก่ อันนี้ MaeGai ใส่ตัวย่อน้ำเพลินเนาะจ้ะเนาะ กปภ.สาขาเพชรบูรณ์หล่มสัก สอง กปภ.สาขาเดิมบางนางบวช สาม กปภ.สาขาสมุทรสาครนครปฐม สี่ กปภ.สาขาด่านช้าง ห้า ปรับปรุงกิจการประปาอปท กปภ.สาขานครศรีธรรมราช ในพื้นที่อบต.ท่าเรือ และ หก ปรับปรุงกิจการประปาอปท กปภ.สาขานครศรีธรรมราชในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลการะเกด โดยเมื่อโครงการก่อสร้างทั้งหกแห่งแล้วเสร็จจะมีกำลังการผลิตประปาเพิ่มอีก สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ให้ บริการผู้ใช้น้ำเพิ่มอีกนะคะ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ราย สอง แผนหลักการป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชน ดำเนินการโดยกรมโยธาธิการและผังเมืองนะคะ สอดคล้องกับแผนแม่บททรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปี ด้านที่สาม การจัดการน้ำท่วมและอุทกภัย มีเป้าหมายเพื่อจัดระบบป้องกันน้ำท่วมชุมชนเมือง แก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และลดความเสียหายจากน้ำท่วมให้กับประชาชนครอบคลุม เจ็ดสิบหก จังหวัด สามร้อยเก้า อำเภอ เจ็ดร้อยสิบห้า ชุมชน ครอบคลุมพื้นที่ประมาณ สิบจุดห้าสิบ ล้านไร่ มีผู้ได้รับประโยชน์ เจ็ดจุดแปดสอง ล้านครัวเรือน ปัจจุบันดำเนินการแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบหก ชุมชน พื้นที่ได้รับประโยชน์ เจ็ดแสนห้าหมื่น ไร่ มีผู้ได้รับประโยชน์ หนึ่งจุดสามศูนย์ ล้านครัวเรือน คงเหลือพื้นที่ชุมชนที่ต้องการดำเนินการอีก ห้าร้อยสี่สิบเก้า ชุมชนนะคะ โดยการจัดลำดับตามความสำคัญตามแผนผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วมนะคะ ประกอบด้วย หนึ่ง ความสำคัญของชุมชน เช่น จำนวนประชากร ความหนาแน่นในชุมชน สอง ความเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ สาม ความรุนแรงและความถี่ของปัญหาน้ำท่วม สี่ ชุมชนตั้งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม พร้อมทั้งจัดลำดับเป็นระยะเร่งด่วน สั้น กลาง ยาว เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายและกรอบเวลาของแผนแม่บทน้ำ ยี่สิบ ปีดังนี้นะคะ หนึ่ง ระยะเร่งด่วน จำนวน ห้าสิบสอง ชุมชน ครอบคลุมพื้นที่ สองแสนหกหมื่น ไร่ สอง ระยะกลาง จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ชุมชน ครอบคลุมพื้นที่ สามแส นหกหมื่น ไร่ สาม ระยะยาวจำนวน สามร้อยสี่สิบ ชุมชน ครอบคลุมพื้นที่ เก้าจุดหนึ่งสาม ล้านไร่ โดยทั้งสองโครงการข้างต้นจะมีการนำเสนอต่อคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ พิจารณาให้ความเห็นชอบ ก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่ออนุมัติขับเคลื่อนแผนงานโครงการต่อไปนะคะ อันนี้คือรายละเอียดเนาะค่ะเนาะ สำหรับที่ประชุมคณะอนุกรรมการอำนวยการน้ำได้มีมติเห็นชอบแผนการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ลุ่มต่ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาปี สองห้าหกสาม โดยแนวทางการบริหารการจัดการน้ำในช่วงต้นฤดูฝนปี สองห้าหกสาม ระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกสาม จะจัดสรรน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค รักษาระบบนิเวศและพืชต่อเนื่องรวม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร ในส่วนพื้นที่การเพาะปลูกข้าว พื้นที่ลุ่มต่ำนั้น จากการคาดการณ์ของกรมชลประทานจะมีปริมาณน้ำคงเหลือในช่วง ฝนทิ้งช่วงเพียง สี่ร้อยสามสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร ทำให้สามารถส่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกได้เฉพาะพื้นที่ลุ่มต่ำทุ่งบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก ในพื้นที่เป้าหมาย สองแสนห้า สองแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่ เช่นเดียวกับเมื่อปี สองห้าหกศูนย์ เท่านั้นนะคะ โดยจัดสรร แบ่งจัดสรรน้ำแบ่งเป็นช่วงเดือนมีนาคมถึง สามสิบ เมษายน ประมาณ หกสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร และช่วงที่สองก็คือเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม ประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อให้ทันเก็บเกี่ยวในช่วงปลายเดือนสิงหา หลังจากนั้นจะใช้พื้นที่ดังกล่าวทำหน้าที่เป็นแก้มลิงธรรมชาติ รองรับน้ำในฤดูน้ำหลาก เพื่อลดผลกระทบจากอุทกภัยที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย และทำหน้าที่ทุ่งหน่วงน้ำไม่ให้เกิดผลกระทบกับลุ่มน้ำเจ้าพระยา โดยบริหารจัดการการร่วมกับพื้นที่ลุ่มต่ำ สิบสอง ทุ่งทางตอนล่างด้วย ทั้งนี้ที่ได้ประชุมได้เน้นย้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประสานจังหวัดในพื้นที่ลุ่มน้ำต่ำ ลุ่มน้ำเจ้าพระยาจำนวน สิบสาม จังหวัด ประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้ให้เกษตรกร และประชาชนในพื้นที่ได้ทราบอย่างทั่วถึงด้วยนะคะ อันนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีกล่าวนะคะ ด้านดอกเตอร์สมเกียรติประจำวงศ์เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือเพื่อนใช้ตัวย่อว่าสนทชนะคะ กล่าวเพิ่มเติมว่าที่ประชุมได้รับทราบถึงการดำเนินงานของคณะกรรมการภายใต้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ซึ่งได้กำหนดมาตรการและมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมการรับมือภาวะเสี่ยงขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง ในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาดังนี้นะคะ หนึ่ง ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ควบคุมการปลูกพืชฤดูแล้งในและนอกเขตชลประทาน เพื่อป้องกันผลกระทบต่อปริมาณน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคนะคะ สอง ให้กรมชลประทานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยควบคุมการจัดสรรน้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยา โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำภูมิพล สิริกิติ์และป่าสักชลสิทธิ์ให้เป็นไปตามแผนการจัดสรรน้ำ สาม ให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมทรัพยากรน้ำและกรมทรัพยากรน้ำบาดาล กำหนดมาตรการรองรับพื้นที่เพาะปลูกพื้นที่เศรษฐกิจ พืชเศรษฐกิจ ในและนอกเขตชลประทาน ทั้งที่ปลูกแล้วและคาดว่าจะได้รับผลกระทบ สี่ ให้กรมชลประทาน การประปานครหลวง และสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ องค์กรมหาชนนะคะ ติดตามวิเคราะห์ผลการให้ผันน้ำจากฝั่งตะวันตก เพื่อผลักดันน้ำเค็ม แม่น้ำเจ้าพระยา และดำเนินการตามมาตรการควบคุมความเค็มและ เพิ่มศักยภาพลำเลียงน้ำในคลองประปา โดยที่ประชุมได้รับมอบหมายให้หน่วยงานเร่งดำเนินการตามมติคณะ ทำงานโดยเร็วนะคะ ขณะเดียวกันรองนายกรัฐมนตรียังเน้นย้ำให้หน่วยงานที่ได้รับการจัดสรรงบกลาง แก้ไขปัญหาภัยแล้งระยะเร่งด่วน เพื่อป้องกันการขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค และเสนอโครงการเร่งด่วนเพื่อกักเก็บน้ำในฤดูฝนปี สองห้าหกสาม เร่งรัดดำเนินการโดยเร็วให้แล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม นี้ และติดตามช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน และควบคุมสถานการณ์ปัญหาภัยแล้ง ปัญหาน้ำแล้งไม่ให้มีความทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น และให้เป็นไปในทางทิศทางเดียวกัน ลดความเสียหายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึงและทันเวลาด้วยนะคะสำหรับข่าวนี้ก็เป็นข่าวดีเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็จะ แก้ปัญหาบอกรายละเอียดว่ารัฐบาลทำอย่างไรบ้างทั้ง สองสาม หน่วยงานที่ร่วมกันรับผิดชอบนะคะ เกี่ยวกับน้ำนะคะ บริหารจัดการน้ำ และ พ่วงกับโครงการเร่งด่วนเพื่อกักเก็บน้ำฝน ในปีนี้ด้วยนะคะ MaeGai กับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิเป็นประโยชน์ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาได้รับรู้รับทราบเนาะจ้ะเนาะว่าเพิ่นแก้แบบใดแก้แล้งแก้น้ำท่วมเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเร่งดันโครงการเป็นจั่งใดการผลิตน้ำอุปโภคบริโภคนี่เนาะจ้ะ สำหรับข่าวนี้ MaeGai กับหวังเป็นอย่างยิ่งเนาะค่ะสิได้นำ อ่าข่าวเกี่ยวกับ พี่น้องเกษตรกรเฮาความคืบหน้าความก้าวหน้ามีผลกระทบจั่งใดกับพี่น้องเฮาบ่นะคะสิทธิประโยชน์ที่สิได้รับเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ